สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวเครียดไปสัมภาษณ์งานเจอทักไม่ตรงปกก่อนเห็นรูปที่ใช้เห็นใจทั้งโซเชียลเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าเห็นใจอย่างมากเมื่อผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปเล่าประสบการณ์สุดเซ็งหลังเธอได้ไปสัมภาษณ์งานกับผู้บริหารที่บริษัทแห่งหนึ่งแต่กลับถูกผู้บริหารทักว่าไม่ตรงปกก่อนเห็นรูปที่ใช้สมัครงานบอกเลยเห็นใจทั้งโซเชียลโดยเธอเล่าว่าตอนแรกที่สัมภาษณ์ผู้บริหารก็ยิงคำถามตามปกติสักพักหนึ่งผู้บริหารก็ขอให้ถอดหน้ากากอนามัยเพราะว่าเขาเลิกกลัวโควิดกันแล้วดังนั้นเธอจึงถอดหน้ากากอนามัยจนมีผู้บริหารคนหนึ่งทักว่าไม่ตรงปกเธอจึงตอบไปว่าใช้ Photoshop ช่วยแต่ในใจนั้นคิดว่าอีกฝั่งไม่มีมารยาทเลยนอกจากนี้เธอระบายอีกว่าเรามีสิทธิ์คิดว่าคนนี้เป็นยังไงแต่ไม่ควรพูดออกมาในการเจอหน้ากันครั้งแรกนอกจากนี้เธอยังย้ำเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยว่าไม่ได้กลัวโควิดแต่มีปัญหาเรื่องฝุ่น PM 2.5 ที่ทำให้เธอเกิดอาการผื่นขึ้นกว่าจะหายก็ใช้เวลาอีกทั้งเธอก็ไม่เคยติดโควิดแม้แต่ครั้งเดียวทำเอาเธอเสียความรู้สึกมากเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามต่อมาเธอได้เปิดเผยรูปที่ใช้สมัครงานให้ดูก็เลยทำให้พอรู้ว่าที่ผู้สัมภาษณ์บอกว่าไม่ตรงปกนั้นอาจจะเป็นเพราะทางร้านถ่ายรูปไปปรับแสงทำโฟโต้ช็อปจนผิวเธอในรูปสว่างมากเกินไปนั่นเองทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจแล้วบอกว่าเจอแบบนี้ก็น่าเห็นใจไม่น้อยที่โดนร้านปรับแสงขนาดนี้แต่คนสัมภาษณ์ก็ต้องมีมารยาทเหมือนกันไปทักใครว่าไม่ตรงปกทั้งต่อหน้าและลับหลังไม่ใช่สิ่งที่ผู้บริหารจะทำเลยแถมบางคนยังบอกว่าแบบนี้ไม่ใช่แค่ตรงปกแต่ยังสวยกว่าในรูปอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ